มันไม่ใช่ความผิดของข้าทั้งหมดเสียทีเดียว ข้านั้นขอให้พวกเจ้านั้นไปปิดกั้นทางหนีของมันไม่ใช่หรือ อาวุโสไปเหอะ เรานั้นเคยพูดเรื่องนี้กันมาก่อนแล้ว พวกเรานั้นตกลงกันไว้แล้ว ว่าพวกเรานั้นจะแบ่งเป็นคู่ๆเพื่อตัดทางหนีของพวกมัน แต่แล้วเหตุใด ตอนที่เด็กผู้หญิงเหล่านั้นหนีไป พวกท่านถึงไม่ออกมากัน <laughs> ท่านน่ะกำลังโทษข้าหรือ ตาแก่หยินชุย ท่านน่ะอยู่กับข้าแต่ว่าท่านกลับอยากเป็นฝ่ายลงมือและคว้าตัวเขามาอยู่เสมอเลย เดิมทีข้านั้นได้คำนวณไว้แล้ว ยอดฝีมือขั้นวิญญาณห้าร้อยคน กับยอดฝีมือขั้นหลอมวิญญาณอีกหนึ่งคน มันควรจะจัดการเรื่องนี้ได้ง่ายได้เหมือนกับปลอกกล้วยเข้าปาก การจัดการกับเจ้าเด็กดื้อที่เพิ่งหัดเดินพวกนี้เป็นเรื่องที่ง่ายได้นัก ข้าก็เลยไม่คิดอะไรมาก คิดว่าแผนสำรองคงไม่จำเป็น ข้าก็เลยไปเดินเล่นรอบๆแถวนี้ แต่ว่าใครจะไปคิดว่าพวกเจ้าจะปล่อยให้เด็กพวกนั้นหนีไปได้จริงๆ <laughs> แต่ว่าหลังจากข้ากลับมาแล้ว ข้าก็ยิ่งรู้สึกว่ามันไร้สาระมากขึ้นไปอีก ยอดฝีมือห้าร้อยคนถูกเด็กเหลือขอเพียงคนเดียวหยุดเอาไว้ <laughs> นี่คงจะเป็นเรื่องตลกที่ใหญ่ที่สุดในใต้หล้าแล้ว อาวุโสหยินชุย ข้าต้องขอขอบคุณท่าน หากว่าไม่มีท่านคอยช่วยเหลือ ลูกศิษย์ทั้งห้าร้อยคนก็คงจะถูกกวาดล้างไปจนสิ้นแล้วกระมัง ตอนนี้ข้าเข้าใจถึงความแข็งแกร่งของเจ้ามากขึ้นแล้ว จากผู้อาวุโสไปจนถึงผู้นำและลูกศิษย์ไม่มีใครได้เรื่องเลยสักคน ชีถ้าไม่ใช่เพราะว่าเจ้าเด็กเหลือขอนี่ข้า ข้าก็คงจะไม่ต้องมาอับอายตอนหน้าผู้อาวุโสคนอื่นเช่นนี้อาวุโสหยินชุยโปรดระงับโทสะก่อนเถิด เด็กผู้หญิงเหล่านั้นน่าจะไปไม่ได้ไกลมากนัก น่าจะตามทันได้ง่ายๆ เจ้าเต๋อจูมีข้อบกพร่องอยู่บ้างก็จริง แต่ก็ไม่ได้สำคัญอะไร สิ่งที่สำคัญก็คือตัวท่าน ท่านควรจะจดจำความผิดของท่านครั้งนี้ไว้ หลังจากที่ทำภารกิจครั้งนี้สำเร็จแล้ว ค่อยกลับไปจัดการที่สำนัก เจ้าเต๋อจู ตรงนี้พวกข้าจะปล่อยให้เจ้านั้นจัดการ หากว่ามีตั้งห้าร้อยคนเจ้ายังจัดการไม่ได้อีกละก็ <laughs> พวกเจ้าอย่าให้คำพูดของมันมาทำให้พวกเจ้านั้นสับสน ถ้าพวกเจ้าสังหารมันได้ พวกเจ้าจะได้รับความดีความชอบ แต่ถ้าพวกเจ้าปล่อยให้มันนั้นหนีไปได้ละก็ พวกเจ้าทุกคน จะไม่มีใครรอดชีวิตแม้แต่คนเดียว ขอรับ เอาละพวกเราก็ไปกันเถอะ เด็กผู้หญิงทั้งสามคนนั้นจะต้องถูกจับตัวกลับมา พวกนางยังมีประโยชน์ต่อพวกเราอยู่ดี เพราะว่าร่างกายของพวกนางนั้น ล้วนมีแต่ร่างกายที่หายากยิ่ง ข้าบอกพวกเจ้าไปแล้ว ตราบใดก็ตามที่ข้ายังยืนอยู่ตรงนี้ จะไม่มีใครสามารถเหยียบข้ามเส้นนี้ไปได้แม้แต่ก้าวเดียว <laughs> จัวฟานเจ้านี่มันโง่เง่าจริงๆเจ้าคิดจะขัดขวางพวกอาวุโสทั้งแปดจริงๆหรือ เจ้ารู้ถึงความแตกต่างระหว่างขั้นหลอมรวมวิญญาณกับขั้นเทพศาสตร์ส่องหรือไม่ ใช่ พวกข้าน่ะไม่อยากเสียเวลาไปกับลูกหมาอย่างเจ้าหรอกพวกข้าไม่อยากเสียศักดิ์ศรี เพราะฉะนั้นก็อย่าได้มายั่วยุพวกข้าเลยพูดตามตรงเลยนะ เจ้าน่ะไม่คู่ควร อ๋อเหรอ ในเมื่อพวกเจ้าไม่อยากโจมตีข้าถ้าอย่างนั้นก็นั่งรออยู่ตรงนั้นอย่าได้ขยับเป็นอันขาด เอาละ ในเมื่อเจ้าตัวน้อยนี่อยากตายด้วยน้ำมือของยอดฝีมือขั้นหลอมรวมวิญญาณ ถ้างั้น ข้าจะยอมทำตามที่เจ้าต้องการ <laughs> จิตวิญญาณของข้าคือจิตวิญญาณอาวุธ จิตวิญญาณของข้าคือค้อนเทพทำลายฟ้า พลังองอาจเหนือคำบรรยาย หลังจากที่ตัวข้าหลอมรวมร่างกายเข้ากับจิตวิญญาณร่างกายของข้าก็จะแข็งแกร่งดุจดังเหล็กกล้า และพลังหมัดของข้าสามารถบดขยี้ภูเขาได้ แม้แต่จิตวิญญาณมังกรฟ้าของเจ้า ก็จะแหลกสลายกลายเป็นผุยผงได้ ถึงกับเรียกจิตวิญญาณกลับคืนเข้าร่างเชียวหรือ แต่ว่าข้านั้นคือยอดฝีมือขั้นหลอมวิญญาณ มัดของข้าจะบดขยี้ร่างกายของเจ้า และทำลายจิตวิญญาณของเจ้า เจ้าไม่มีทางหนีพ้น ไปตายซะ <laughs> จัวฟาน เจ้านั้นทำให้เรายอดฝีมือขั้นหลอมวิญญาณโกรธแค้นเข้าจริงๆแล้ว ดูเหมือนว่าเจ้านั้นจะอยากตายจริงๆสินะ ก็อย่าถือโทษว่าผู้ใหญ่รังแกผู้น้อยเลย แต่เป็นผู้น้อยเองที่มายั่วยุพวกเราก่อน ไปตายซะ เจ้าคิดว่าที่ข้าลดระยะการป้องกันลง เพื่อมารับหมัดของเจ้างั้นหรือ หืม อะ ที่ข้าทำเช่นนั้น ก็เพื่อที่จะได้หั่นเจ้าให้แม่นยำขึ้นก็เท่านั้น เป็นไปไม่ได้ เด็กเหลือขอนี่ คิดว่าตัวเองสามารถ สังหารยอดฝีมือขั้นหลอมวิญญาณได้หรือ นั่นคือยอดฝีมือขั้นหลอมวิญญาณเลยนะ เขาจะตายได้ง่ายดายขนาดนั้นได้ยังไง ข้าบอกพวกเจ้าไปแล้ว ตราบใดที่ข้านั้นยังยืนอยู่ตรงนี้ จะไม่มีใคร สามารถผ่านไปได้ แม้แต่ก้าวเดียว เป็นไปไม่ได้ นั่น นั่นคือยอดฝีมือขั้นหลอมวิญญาณเลยนะ เขาจะสังหารยอดฝีมือขั้นหลอมวิญญาณได้อย่างไร เป็นกระบี่เล่มนั้นหรือ แล้วมันเป็นกระบี่อะไรกันแน่ เหตุใดจึงได้ร้ายกาจถึงเพียงนี้ สมกับที่เป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์ มันสามารถสังหารยอดฝีมือขั้นหลอมวิญญาณได้อย่างง่ายดาย แต่ว่าผลกระทบต่อร่างกายนั้นมันก็ร้ายแรงมาก เดี๋ยวก่อน ข้าต้องยื้อเวลาให้ชิงเฉิงให้นานมากกว่านี้ นี่อาจจะเป็นสิ่งสุดท้าย ที่ข้านั้นจะทำเพื่อนางในชีวิตนี้ ใช้อาวุธจิตวิญญาณของพวกเจ้าซะ หากว่ากระบี่ของมันร้ายกาจพวกเราก็จะใช้อาวุธวิญญาณเพื่อต่อต้านมัน เข้าใจแล้ว มันหายไปแล้ว เฮ้อ โถ่ยอย่างที่ข้าคาดไว้ร่างกายของข้าทนไม่ไหวกับการรับการปะทะโดยตรงกับยอดฝีมือขั้นหลอมวิญญาณ นี่มันเป็นไปไม่ได้ เจ้าเด็กนี่สามารถทำลายอาวุธทางจิตวิญญาณระดับเก้าที่อยู่ในมือของยอดฝีมือขั้นหลอมวิญญาณได้เชียวหรือ อาวุธนั่นเป็นอาวุธประเภทใดกัน เหตุใดจึงได้มีพลังมหาศาลถึงเพียงนี้ เพียงแค่อยู่ขั้นเทพศาสตร์สอง ก็ยังมีพลังมากมายขนาดนี้แล้ว เจ้าเต๋อจูเหตุใดเจ้าถึงไม่รายงานเรื่องนี้ว่าเขามีอาวุธที่ร้ายกาจขนาดนี้อยู่ในมือ เออเออผู้ผู้อาวุโสชิงเทียนข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะ สมบัติล้ำค่าขนาดนี้ อยู่ในมือของเจ้าเด็กเหลือขอนั่น มันยังแสดงพลังออกมาได้มากมายถึงขนาดนี้ ถ้ามันตกอยู่ในมือของพวกเรา มันจะแสดงพลังออกมาได้มากมายขนาดไหนกัน <coughs> เนตรคงหมิงขั้นที่หนึ่ง ให้ตายเถอะหยุดหยุดนะเว้ยอย่าเข้ามานะแกทำลายอาวุธทางจิตวิญญาณของข้าไปแล้วแล้วแกจะมาทำลายข้าให้สิ้นซากอีกเหรอถ้าแกแน่จริงแล้วก็ทิ้งกระบี่ของเจ้าแล้วมาต่อสู้กับข้าแบบลูกผู้ชายสิเว้ย บ้าจริงมันเร็วเกินไปแล้วแบบนี้ไม่ได้แน่มันยากเกินไปที่ข้านั้นจะจัดการมันไม่ได้การละข้าต้องหาวิธีอื่น แต่แกไป ข้ามาเพื่อช่วยเหลือเจ้าแล้วเจ้าเด็กเหลือขอพวกข้าจะโจมตีเจ้าทั้งสองด้านมาดูกันว่าเจ้านั้นจะหนีไปไหนได้ <laughs> เจ้าหนูข้ารู้ว่าแขนขวาของเจ้านั้นแข็งแกร่งมากแต่ว่าไม่ว่ามันจะแข็งแกร่งแค่ไหน กำปั้นของข้าที่ได้รับการหลอมรวมวิญญาณ เจ้าน่ะไม่มีทางหนีไปได้หรอก <laughs> ข้ารู้เรื่องนั้นดีอยู่แล้วดังนั้น นี่คือเหตุผลที่หมัดของข้าจะทำลายอาวุธจิตวิญญาณของเจ้า คนที่สอง มันมันมันเป็นแบบนี้ได้ยังไง ทุกคนโจมตี เจ้าเด็กนั่นกำลังวางแผนจัดการพวกเราทีละคนจากช่องโหว่ของแผน เขาจัดการพวกเราด้วยกระบี่เล่มนั้นเล่ห์เหลี่ยมของมันและก็วรยุทธ์ที่แปลกประหลาดนั่น แม้แต่พวกเราเองก็อาจจะต้องตายด้วยคมกระบี่ของมันก็เป็นได้ ดูเหมือนว่าพวกเราจะต้องลดทิฐิลงบ้างแล้ว เด็กคนนี้สมควรได้รับ การปฏิบัติเช่นนั้น เจ้าเต๋อจูเจ้านำคนหนึ่งร้อยคนไปตามเหล่าผู้หญิงพวกนั้นส่วนคนที่เหลืออยู่ช่วยโจมตีและจัดการเจ้าปีศาจร้ายตนนี้เสีย ขอรับ จัวฟานข้าหวังว่าเจ้านั้นจะยังไม่ตายหลังจากที่ข้าพาเหล่าผู้หญิงพวกนั้นกลับมานะ <laughs> ข้าบอกเจ้าไปแล้วว่าจะไม่มีใคร <laughs> ในที่สุด จิตวิญญาณมังกรก็ออกมาแล้ว เจ้านั้นนำจิตวิญญาณของเจ้ากลับไปยังร่างกายเพื่อที่จะได้ต่อสู้กับอาวุโสหยินฉุยได้ง่ายขึ้น และเพื่อที่จะไม่ปล่อยให้จิตวิญญาณของเจ้านั้นเป็นจุดอ่อน แต่ว่าอย่างไรก็ตามเจ้าต้องการที่จะหยุดพวกเขา ดังนั้นเจ้าจึงนำมันออกมาอีกครั้งและเปิดเผยจุดอ่อนนี้ต่อหน้ายอดฝีมือขั้นหลอมวิญญาณ ดูเหมือนว่าเด็กผู้หญิงเหล่านั้น จะสำคัญกับเจ้ามาก มากกว่าชีวิตของเจ้าเสียอีก แม้ว่ากระบี่ของเจ้านั้นจะแข็งแกร่งเพียงใด แต่มันก็มีระยะการป้องกันอยู่คงจะไม่ป้องกันได้กว้างขวางมากนัก เพียงแค่หมัดเดียวจิตวิญญาณมังกรของเจ้าก็คงจะแตกสลาย <laughs> จัวฟานตอนนี้เจ้าน่ะไม่มีทางเลือกอื่นแล้วสละชีวิตของเจ้าซะเถอะหรือไม่ก็ให้พวกข้านั้นผ่านไป แล้วจับผู้หญิงของเจ้าซะ แต่ข้าหวังว่าเจ้านั้นจะเลือกอย่างหลังนะ ถ้าเจ้าดึงจิตวิญญาณของเจ้ากลับคืนไป เจ้าก็สามารถยื้อเวลาไปได้อีกสักพัก แต่ถ้าเจ้าไม่ดึงกลับคืนหมัดของผู้อาวุโสจะทำลายจิตวิญญาณของเจ้าและเจ้าก็จะตายสุดท้ายเจ้าก็ไม่สามารถช่วยเหลือผู้หญิงเหล่านั้นได้อยู่ดี แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งนะ ถ้าเจ้าดึงจิตวิญญาณของเจ้ากลับคืนไปก็เท่ากับเจ้านั้นส่งผู้หญิงเหล่านั้นให้กับพวกเรา <laughs> เจ้าเลือกอะไรล่ะบอกมาเลย ข้าบอกเจ้าไปแล้วว่าจะไม่มีใครผ่านข้าไปได้ ถ้าอย่างนั้นก็ตายผู้อาวุโส จงลงมือบัดเดี๋ยวนี้ นนี่มันอะไรกัน นั่นคือร่างจิตวิญญาณมังกรฟ้าของจจัวฟาน ราชันมังกรมารกลืนสวรรค์ ถูกต้องแล้ว นี่คือมังกรมารกลืนสวรรค์มันสามารถรับการโจมตีและพลังใดๆก็ได้มาไว้กับตัวเองได้ ต่อให้จะเป็นหมัดของยอดฝีมือขั้นหลอมวิญญาณ มันก็สามารถดูดซับไปจนสิ้นได้ คิดที่จะสังหารข้าให้ตายภายในครั้งเดียวหรือ มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนช้าก่อน และยิ่งไปกว่านั้น เจ้ายังถูกมังกรมารกลืนสวรรค์ของข้าพัฒนาการไว้แบบนี้ การที่เจ้านั้นจะสลัดหนี มันก็ไม่ง่ายขนาดนั้นเช่นกัน คนที่สาม นี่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 สามคนแล้วยอดฝีมือขั้นหลอมวิญญาณสามคนแล้วตตายด้วยด้วยน้ำมือของเจ้าเด็กนั่นเจ้าเด็กที่อยู่เพียงแค่เทพศาสตร์สองเขาสามารถสังหารยอดฝีมือขั้นหลอมวิญญาณได้ นี่นี่นี่มันไม่เกี่ยวกับกระบี่เล่มนั้นแล้วนี่มันเกี่ยวกับตัวของเจ้าจั่วฟ้าแดงมันมันไม่ใช่มนุษย์ ทุกคนโจมตีไม่ว่าจะต้องแลกมาด้วยอะไรเราก็ต้องตัดหัวเจ้าเด็กนี้ให้ได้เราจะตามล่าพวกผู้หญิงเหล่านั้นหลังจากที่ได้ศพมันไปแล้ว อาวุโสไปเหอะ กระบี่ของเจ้าเด็กนั่นน่ะแข็งแกร่งเกินไป หากว่าเรายังทำแบบนี้ เราจะพบเข้ากับการสูญเสียอย่างหนักเอาได้ เราน่ะไม่มีทางเลือกอื่นแล้วเจ้าเด็กนี่เจ้าเล่ห์เกินไป หากว่าเรายังตั้งทัพและต่อสู้ด้วยวิธีอื่นไปเรื่อยๆเราจะไม่มีทางได้รับชัยชนะ วิธีที่ดีที่สุดคือใช้ฝูงหมาป่า ใช้กำลังรังแกผู้อ่อนแอ เอาคนมากข่มคนน้อยบีบให้เขาต้องกัดฟันสู้จนหมดแรง แล้วพวกเราค่อยถล่มเขาให้จมดินในทีเดียว แต่ว่า ไม่ต้องมาตรงมาตาแล้วอย่างมากพวกเราก็แค่สูญเสียยอดฝีมือขั้นวิญญาณไปหลักร้อยคนเท่านั้นด้วยจำนวนเท่านี้สำนักเราย่อมรับไหวอยู่แล้ว ทุกคนโจมตีผู้ใดมีอาวุธจิตวิญญาณให้ไปโจมตีร่างกายของมันหากว่าผู้ใดไม่มีก็ใช้จิตวิญญาณของพวกเจ้าโจมตีจิตวิญญาณมังกรของมันซะ ขอรับ <laughs> จัวฟาน เจ้าคิดจะใช้ตัวเองเป็นโล่กำบังให้ผู้หญิงเหล่านั้น งั้นข้าจะเหยียบซากศพของเจ้า และไปพาผู้หญิงเหล่านั้นกลับมา ข้าขอดูหน่อยเถอะ ว่าไม่เกินหนึ่งก้านธูปหลังจากนี้ เจ้านั้นจะตายยังไง และหลังจากที่เจ้าตาย ผู้หญิงเหล่านั้นก็จะหมดทางรอดเช่นกัน เพราะงั้นสิ่งที่เจ้าทำมาทั้งหมดล้วนแต่สูญเปล่าทั้งนั้น งั้นหรือ ขอบคุณที่เตือนข้านะ แต่ดูเหมือนว่าข้านั้นจะยังตายไม่ได้ ข้าคงจะมีชีวิตรอดไปได้อีกสักพัก มังกรฟ้าเปลี่ยนแปลง ราชันมังกรหยก